สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ศรรามโพสต์คลิปหลับสนิทเผยโมเมนต์น่าเอ็นดูขณะที่ลูกสาวน้องวีจิซบอยู่เคียงข้างไม่ไปไหนหลังจากมีข่าวออกมาว่าหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์และภรรยาสาวติ๊กกนิษฐ์รินทร์หรือติ๊กบิ๊กบราเธอร์นั้นมีการหย่าร้างอย่างไรก็ตามล่าสุดหนุ่มศรรามได้ออกมาโพสต์คลิปลูกสาวน้องวีจิขณะอยู่เคียงข้างไม่ห่างพร้อมแคปชั่นว่ามีซบวีจิลูกรักวีจิแฮชแท็กซามูไรพ่อลูกอ่อนแฮชแท็กติดดินแต่บินได้แฮชแท็กสองกายหัวใจเดียวแอสไซศรรามแฟนคลับซึ่งก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อย่างคับคั่งอาทิสงสารป้าป๊าจังหลับเลยคงเหนื่อยจากการทำงานหนูวิจิโตแล้วหนูกลับมาดูวิดีโอนี้ของป้าป๊าเห็นไหมหนูวิจิป้าป๊าทำทุกอย่างเพื่อวิจิอนาคตวิจิหนูต้องเป็นเด็กดีเป็นดวงใจของป้าป๊าตลอดไปจ้าหรือคนสวยซบแบบนี้ป้าหายเหนื่อยเลยใช่ไหมคะแฮชแท็กสู้ๆนะคะพี่หนุ่มแฮชแท็กรักวิจิคนสวยของน้าท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ